สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจนะครับ Facebook นะครับในเพจ นักรบนักรัก วี สอง นะครับทุกคนนะฮะ ผมอาร์มนะฮะบางใหญ่นะวันนี้ก็จะมาพูดถึงในกรณีอ่ารัฐประหารในพม่านะครับตอนนี้ก็คืออัปเดต ใหม่แล้วนะครับเมื่อคืนผมเมื่อวานเนี่ยผมก็ดูไปแล้วนะครับในเมียนมาก็จะมีการต่อต้านนะครับมีการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับล่าสุด เมื่อวานนี้นะครับผม เห็นทางตำรวจทหารของเมียนมาก็ยืนข้างประชาชนแล้ว นะครับตอนนี้นะครับมันจะทำให้ผู้มีอำนาจเขาอยู่ค่อนข้างลำบากขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับประชาชนชาวเมียนมาก็รวมตัวกันนะครับใน ขึ้นเรือเลยนะครับผมในแม่น้ำเลยนะครับผมเพื่อที่จะ ทำทำอารยะขัดขืนต่อต้านรัฐประหารขึ้นมาคือครั้งแรกคือลงที่ผ่านมาคือลงถนนกันทั่วประเทศแต่คราวนี้คือขึ้นเรือเลยครับผม เต็มแม่น้ำไปหมดแล้วตอนนี้คือประชาชนเขาไม่ยอม จำนนต่อรัฐประหารจริงๆคือเขาไม่เอาจริงๆเขาไปในทิศทางเดียวกันจริงๆและเขาสามัคคีกันจริงๆอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะ ประชาอาจจะอำนาจของประชาชนอาจจะชนะก็เป็นได้เพราะมีปริมาณของผู้ที่ขับเคลื่อน อารยะขัดขืนนี้มากพอ นะครับ ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับก็ขออัปเดต สถานการณ์นี้ให้กับเพื่อนๆชาว Facebook เพจนักรบนักรักนะครับ วี สอง ได้รับฟังนะครับแล้วก็อยากจะบอกเป็นกำลังใจให้ชาวเมียนมา ช่วยนะครับขอให้ชนะ ศึกในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นบรรทัดฐานนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคนไทยนะครับเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็เพื่อชัยชนะ ของประชาชนคนไทยในวันข้างหน้านะครับผมฉะนั้นต้องมีตัวอย่างที่ดีและมีความสำเร็จให้กับพวกเขาดูพวกเขาถึงจะรู้ตื่นรู้เบิกบาน นะครับ สวัสดีนะครับผมอาบางใหญ่นะฮะเพจนักรบนักรักนะครับ วี สอง นะครับก็ขอลาไปก่อน นะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับในเรื่องของเหตุบ้านการเมืองสังคม ก็จะไลฟ์ใหม่ เรื่อยๆเป็นระยะระยะหรืออาจจะพาไปเที่ยวสถานที่ ท่องเที่ยวที่ไหนอย่างไร วันว่างๆวันพักผ่อนก็จะพาท่านไป เยี่ยมชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ นะครับกด Subscribe ให้กับผมด้วย สนับสนุนผมนะครับเพื่อจะได้นำเสนอคลิป ดีๆออกมาเรื่อยๆ ต่อสาธารณชนและคลิปนั้นต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคมและ ที่สำคัญก็คือช่วย ในเรื่องของการให้ทรัพย์สินทางปัญญา กับผู้อื่นอีกด้วย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อามบางใหญ่เพจนักรบนักรักลาไปก่อนสวัสดีครับ